ตอนยังหน่อยนี่เจ้ากินกระแลมเนี่ยเจ้าเลียเอาแม่นบ่เจ้าอมเอาย่านมันหมดไว้
แบบพอดีเคยกินนะเบิ่ง
โดดเป็นโดดเนาะ
ป้อนผู้ชายแหน่จักคำหนึ่ง
โสดหมดบ่นี่ฮะ
โสด
นางกุ๊กมีแฟนแล้วโสดเนี่ยโสดเบิดเนาะ
น้องนิดเด้
อันนั้นเด้ซะเอออืม
อมแถอมวางค่ะปะ
อมคืนเจ้าก็อมคืน
มื้อหน้าเนาะเก็บเก็บเงินโฮมเงินแล้วมากินบัดคัก
เออ
ๆตอนนี้เงินบ่หลายเราก็กินส่ำอันนี้ไปก่อน
โอ้ลาย
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะวันนี้มาพบกับสองไอ้น้องแล้วก็ทีมงานเฮาคือเก่าเนาะ
สบายดี
อยู่ห้านอันห้านหยังวะห้านกะแล่มเนาะเฮาสิพาท่านผู้ชมอืม
หนา
เฮาสิเข้ามาเลี้ยงเสี่ยวเนาะมื้อนี้เนาะ
เสียหรือเด็กผู้สาว
เลี้ยงเสี่ยวเนาะมื้อนี้เนาะเอาอะไรก็พาสาวๆเขามานำเนาะเฮาสิมาเลี้ยง
บ่อยากดอก
เออ
Khamseng
ซอยกัน
คลิปเจ้าเจ้าก็อันนั้นเออบ่อยากดอกกูซอยอยู่แล้ว
เออซอยกัน อืมมื้อนี้พา
พาคอยบ่
อย่า
ของ
พาน้องรัดเขามากินกะแล่ม
เอ
อย่า
อ
จะเคยกินแล้วบ่
บอ
เคยกินแต่อันน่ะบ่
ลง
เคยตอนยังหน่อยนี่เจ้ากินกระแลมเนี่ยเจ้าเลียเอาแม่นบ่เจ้าอมเอาย่านมันหมดไว้
อย่าพูดไปเบิ่งในคลิปเก่ากันเลย
<laughs> แม่นบ่แซ่เลือกเลือกเลือก
แม่ยังคิดเลิกอยู่
เออก็ตอนยังหน่อยแม่นบ่น้องหลัดเจ้าให้อยากกินกระแลมมากระแลมใหม่อะเจ้าเลียกินเลียกินแม่นบ่เจ้าอม
ดูทอดใหม่คุณ
เออ
ว่ามันแสบ
มือดูดดูดใส่ดูดอีกเอ้ย
เอาเอ้ยเอ้ยเอาเอาตัวมันเหลืออันนั้นเหลือแต่ใหม่มันติดใหม่เด็กอะ
เห็นอยู่บ่ได้มันจับกล้อง
ของคอยใส่จอกตัวจอกเลยตัวนี้ก็ได้นะเบิ้งเลือกเลือกเลือกเรายื่นค้าเคแหละ
ไม่เอา
นอกจากของงานเราโอ้สวยหล่อ
ช่วยเราเอาเอาหนึ่งตีเอาสักอย่าง
รู้สึกยัง
อืม ก็เต้นดีดีใจบอกกับแสงจะจ่ายก็เลยให้กิน
พา พาน้องเต้นเขามากินนอน
เอาข่าวอ่อน
ดีใจ
อืม
ก็มีถั่วดิ
ยิ้ม
น้องเต้นงามเลยน้องเต้นเนาะอ่างามเมื่อนะอยู่ในผู้หญิงโอ้งามคนละแบบเนาะ
เออ มีสาว
อ่าให้คอยดึงให้ได้เจ้าอ่ะเจ้าอ่ะบ่มีเขาบอกหยัง
เออกะซอยกัน
เออ
กินยากะซอยกัน
มีหยังแน่นี่ฮะโอ้หลายอย่างเลยทุกคน
มีลาย มีลายอย่าง
อ่อน
เลือกกินตามสบายนี่แสงว่า
ซอยกันนั่นแหละ
เออ
ไปเอาซองเนี้ย
โอ้ยกินยังสองสามอย่าง
เอาซอง
ไม่ใช่อันมาก
เอาให้คอยก็ได้เบิ้งใช้ของคอยเบิ้ง จะเอาหมดเลย บอ
เรียนอะไร
น้องเต้นได้อ่านเลือก
เอาช็อกโกแลตครีมเนี่ย
ตัวนี้รสช็อกโกแลตเบิด
เบิดบอ
เอาเป็นรสหยังแทน ช็อกโกแลตครีมช็อกโกแลตเบิด
และ
กะแลมย่างมะพร้าว
อยากกินช็อกโกแลตได้บ่กินนม
บักนาวคุกกี้ ทุเรียนเผือก
บัตรตัวนี้เด
เอ่อกะแลมรสช็อกโกแลต
เบิดเด้อบ่มีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเบิร์ดขอจะไปสั่ง
ในหูมันจะเป็นรสช็อกโกแลตแต่แต่ว่าช็อกโกแลต
อืมก็เอาเป็นนั้น
ห้องคอยเอาถั่วเรียนนี่อีสิ
เอา
ทุเรียนไม่แต่จะเป็นรสเป็นก้อน จะเป็น
เอาเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอัน ได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะเอาสิ ซีมังกรเนาะ
สันแรกสันลองเสียสันแรก
อ่าเดี๋ยวนะ
สันแรก
อีหยังอันนี้เขาเอ่ย
เซอรี่
อันนี้
เชอรี่
เชอร์รี่ปะ
อันนี้ด้วยจ้ะ
อันนี้
ลูซี่
ให้น้องรัดอมเบิ้ง
จะมาอมบ่
เอ้ย
จะมาอมบ่
เฮ้ยวางจะดูด
อืม อืม คำแสงด้วยจ้ะ
โอ้ย
ตัวขากตัวนี่เรียกกู
อ่ากว้างๆเอา
อืมเพิ่น อืม
อ่ะบนมันเออ
โอ้ยจะสะอาดนะ
ข้าวบ่
อืมเค็ม
อ่ะ
แซ่บ
อ๋อบอกว่าคลิป
น้องก็เต้น
อันนี้อันมะพร้าวกับเนี้ยเนาะเขิน
สวัสดี
มาฝากก่อนนะ
กินก่อนเด้อ
แม่มัน
กินได้ไหมทางนี้ฮะ
ตัวแม่ ไม่ไว้ข้างหลัง
สาวสาวตุ๊กบอก
ตุ๊กตา
สาวตุ๊กตา
ออกมาแต่อัน
เอาไปไว้ข้างหลัง
มาแต่วัดเนาะมาแต่วัดจอมเพชรกับพาน้องๆเพิ่นมาแวะ
อืม
แวะกินกะแล่ม
อืม
แวะกินกะแล่มเนาะ
สวัสดีค่ะจ้า
บ่ถึงแสนดอกเสียเอ้ยจ่ายเองโลดเด้อ
ซอยกัน
บ่เออเว้าดีแท้ช่วยก
เออัก็ได้ซะนะ
น
มีอ่า
มันไปอันนั้นนะไปตรงคางหั้นนะ
น้องรัดเนาะแล้วก็น้องเต้นแล้วก็
เออ
น้องตุ๊กแล้วก็น้องนิดเนาะแล้วก็
เออ
เนสซี่
น้องก้อย
น้องเพิง
น้องเพิ่ง มากันหกคนเนาะวันนี้เนาะ แต่ม่วนอยู่ท่านผู้ชม
อ้าวเสือเพิ่นก็กินเนาะทางนี้ก็ค้ำแก้มแหน่เว้าบ่มีคู่เด้ เว้ามาหาอ้ายนี่
จะนายจะนายจะก่อนเป็น
โสดหมดบ่นี่ฮะ
โสด
นางตุ๊กมีแฟนแล้ว โสดเนี่ยโสดเบิดเนาะ
น้องนิดเด้
อันนั้นเด้ซะ
แห้งโสเต้
เออ
มักกับทาน
เจ้าหน่อยข้อยจะโจดเจ้าเด้อเจ้าหน่อย
พยมต่อ
โบเศร้ามากแล้วคือพอแล้ว นี่อุ่มแตง นี่อุ่มแตงเคยได้ยินบ่
ลิง
นี่อุ่มแตง
มักมักมักทาลิงอุ่มแต้ง
โอ้ใช่ใช่
ข้อยสิอุ้มเอง ข้อย
เนี่ยถ้าลิงอุ่มแต้งล่ะ
ข้อยก็สิไปสอกอยู่ YouTube แล้วเนาะทาลิง
แตนว่ามันแตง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  คือจังบันแตง ได้ยินมูนบ่ยุ่งเฮียนก็ได้จือมา
หลายโนนำ
บ่แม่นดอกจะจื้อเองเจ้า
แสบเนาะ
เอ๊ะ
มันคือล็อกเสียว
หอนๆเนาะก็มาหอนๆเนาะก็มา
เออ
แวะกินเย็นๆเนาะแล้วก็ครับ อ้าเจ้า
เขาจับที่ก็กันเป็น
ใช้ของอ้ายอยู่ใช้นี่บ่ อืม ให้เจ้ากินเบิดก่อนข้อยสิกินแหนมเจ้าจะได้
แม่นบ่ อันนี้ เชอรี่ของขออันซันเดย์ของขอ
แต่เมื่อกี้ของข่อยเห็นไหม
มึง มึงจ่ายให้เช้าๆเด้อกูจ่ายเองก็ได้ของกู
เออนั่นน่ะเออนั่นก็ได้
เด้อเจ้านายพอได้ กินน้ำหมูอีก
เออ
เออย่านว่าหมูเสียเงินหลาย
กูจ่าย จ่ายให้ก็ได้มา
อืม
อื มองค์แถองค์ว่าค่ะวะ
อมคืนเจ้าก็อมคืน สุดโคนเลยอีหล่า
เออตอนนั้นหมูแดงจังว่ากัน
ให้อ้ายมานั่งเบิ่งเจ้าบ่นี่ฮะ อ้าวกิน
แซ่บเลยเชียว
อ้ายโสดเด้อ
นั่นบ่
มามานั่งเบิ่งเมื่อยนั่งเบิ่งเลยได้นี่
เอากินเสียเบิ่ง
บ่เจ้ากินโลดก็สิถ่ายให้นี่นี่
กินก่อน อืม
เอาอีกจอกแล้วก่อน
เลียลิ้นจะแลบๆคักแล้วอืม
ดูสร้างดิ
อ่าทุก
เอาอีกนะ
กินมันเบิดก่อนมึงกะ
เอามันถอดเลย
ถอดมั่ง
อ่ะน้องเต้นน้องเต้น
เผ็ดไป
กินในเบิ่งในบัดนึง โอ้มีแต่ผู้จบเจือเนาะ เขาวัดเขาว่าได้แล้วทำไม อืม นาวแขวอะ นาวแขวอยู่บ่
ธรรมดา
อายคือนาวแขว
หนาว
เป็นรู้สึกแบบเน่าๆในแขวมันเย็น
เออทุกคนเนาะกี่กระแลมมวนชื่นไหล เย็นเนาะ ห้องก็ห้องแอร์ เฮาก็บ่เคยเข้าห้องแอร์จักเทื่อเนาะ
กดจอ
กินกระแลมหนาวแขวเด้
อย่างนี้
อืมม่วนเฮาบ่เคยอยู่ห้อง
มืด มืดเลย
หมดละ
ก็ยังก็ยังบอกมาแลบลิ้นเข้าไป
สั่งอีกหำ น้องหลาดจะกินอีกบ่ Khamseng ว่ะ สั่งแล้วนะเสีย Khamseng อยู่แล้ว
เกรงใจเอาที่จักสองจอก
เออเอาแล้วนะเนาะเสียว
ยากยังบ่หันสั่งใหม่ยังเงินบ่พอ
เออเงินบ่พอ
ยังเงินบ่พอ
บ่พอจังได๋โอ้ยมึงนี่กะเว้าไป
เอา ยังเงินบ่พอนี่ยากเพิ่น
มึงอย่าตัวกูนะมึงสิให้กูจ่ายอีกบ่ได้ดอก
บ่ยากนี่เด้ตัวจำไว้
อืมนี่
อดเอาเนาะ มื้อหน้าพุ่นแหละเบิ่งคือสิ
กินจอกเดียวไปสิอิ่ม
สั่งไหมจ้า
คันสิคันสิเฮ็ดมันเนี่ยไปเลียเอาเราไปเอาซื้อจอกเราไปเลย เนาะ
มื้อหน้าเนาะเก็บเก็บเงินโฮมเงินมามากินบัดคัก
เออ
ๆตอนนี้เงินบ่หลายเราก็กินส่ำอันนี้ไปก่อน
โอ้หลายอยู่แต่บ่อยากกินกันแหละ
อ่า เว้าไปนานๆนี้แหละ
บัดแนวอื่นหั้นนะเนาะ
แนวอื่นฮะ
ว่าจนได้ยืมใส่แทนกันเลยบ่ฮะ
เออเรื่องวันพักอะนะ
มามามากินอีกมา
มันก็แทนแล้วมันโอนให้ บี ซี เอ วัน มันบ่เงินมันอยู่ธนาคารพู้
กิน กินอีกก็ได้มา
ว่ามันโอนให้เกินบ่จัก
บ่เคย
นี่มาเลือกนี่
ปิดปากเด้
เลือกเลือก
เลือกพี่
หาเด้เด้
อิหยังอยากเลือกสิ
เลือก จะบ่ยากบ่
อืม
เจ้าจื้อจำแม่นบ่แสนหนึ่งมันเช่าบ้านพัก
ว่าน่าน่าซื้อข้าวให้กินแน่เด้
เออ
ออกก่อน
เอ อ
เอ้อบ่ได้จักเทื่อนี่เนาะ
คัก
หมู่มันหยอกเจ้าก็รู้
อะไรที่อ่ะ
หยอกเออไอหยอกซื่อ
หมู่คู่เสี่ยวมันหยอก
เจ้าบ่ได้ลบของพวกบ่เห็นอยู่
ๆเอ้า กูบ่เกี่ยวได้อันนี้กูมานำรถพระป่า เนาะอันนี้โตบ่รอบขอบเองมอนี่แหละก็ลบตี้เช็ดกับผู้สาวได้กะ
ตอนใดลบอันนั้นไปลบตอนใด
น่านเห็นบ่
ไปแชตตอนใด
สิลบจะได้
ลบบ่ทัน
แชทกับหมู่เด้ว่าเออเบิ่งทางให้แหน่เด้อจังซั่นจังซี้
อื้อ น่านเห็นบ่ กูมากูก็เป็นคนชั่วนะมึงกูก็ตัวช่วยมึงฮะ
น้องรักแชทหาจังซั่นจังซี้อย่าสิตอบเด้อสิว่า
ข้อยบ่อยากเป็นคนชั่วว่าอีหลีได้ ข้อยจังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่สนหยังไปนอนอยู่คนเดียว
ผู้ชายมันก็เป็นแนวนั้นเบิดแหล้วมึงก็ต้องทำใจ
ชั่ว
หาบางคนบางคน
นำกัน
บ้า
และ
ข้อยเป็นกระเทยบ่นี่ฮะ
เห็นมานี่คือกันเบิด
บ่นะข้อยพี่
ว่าสู้ว่านะจังว่า
อื้อชั่ว
เก็บกดมาดน
โหจะสิบ่เอาทาได้เขาเจ้า
ตัว
มันบางคนนะ
ทำไม
มันบ่แม่
บางคนชั่วนี่ โคตรชั่วบักนี่ฮะโคตรของโคตรของโคตร
จักเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
ศาสตร์
บ่ได้เฮ็ดแม่หยัง
อืม
อยู่ซื่อๆแต่ละมื้อก็อยู่แต่ในอยู่แต่ในห้องอยู่กับเสี่ยวนั่นแหละก็เสี่ยวบ่ได้พาไปจั่งได้ไป
เบิ่งทางให้แหน่เด้อนะ เชียวก็น้องรัดแชทหานี่ล่ะ
ข้ามาเบิ่งทางไอ้เรื่องค่ะมัน มันดินไผ่มึงเจอตำรวจมาเฮ็ด
โอ้
เออ มันลายเบิ่งทาง
ย
มัน
มีไผจะได้
มันหลายเทื่อ
บ่ไปอันนั้น
มันหลายเทื่อแล้วมายืมเงินไหน
แน่
มายืมเงินเทื่อละแสนมันขอเช่าบ้านพักหน่อยนึงอะน่ะ
แน่
มันมันฮ้อนอยู่ห้องเองอะมันบ่มีแอร์ มัน
เออด้นๆนะก็มันร้อนนะก็ออกไปนอน
โดนๆเทื่อนึงเนาะ
โอ้
เย็นเทื่อนึง
พัดไปเจ้าคือว่าของพัดดก
ฮะ
พัดไปเจ้าคือว่าของพัดดก
อ้าวอันนี้กูบ่เกี่ยวได้คำมึงแชทนะฮะ เสี่ยวเอ้ยมึงนี่คือเป็นแนวนี้ การที่เฮาอันอยากเป็นคนเจ้าชู้
อ่าเนาะท่านผู้ชมบ่แม่นเรื่องจริงเด้อเรื่องนี้เนาะเป็นแบบว่าเรื่อง
เรื่องจริง
มีหลักฐานได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเบิ่งนี่
เรื่องเล่าเว้าสู่กันฟังให้มันมันม่วนซื่อ
ถ้าเจ้าอยากเป็นคนเจ้าชู้เด้อ Khamseng เด้อ
มื้อไปสวรรค์หันมื้อมื้อนั้นหันเพิ่นอยู่ไส
อ่าน อีกแล้ววันนี้
ๆเอ้ยตายเรื่องนี้ตาย
เด้อไอ้สอนเด้อ
ไปเมื่อเมื่อเมื่อ
สอนมันก่อนคันมึงอยากเป็นคนเจ้าชู้มึงต้องห้อมคอบบ่แชทแล้วก็ลบ ไปแล้วก็คือว่ามาตอบแชทเขา บอกเขารายละเอียดว่าตัวเขาว่าไปนั่นนี่ก่อนว่าสินะ
ฮัลโหลเพลง
แสดงว่ากูต้องอันนั้นเฮ็ดคันหานี่ย่อมึงเป็นครู มึงต้องสอนกู
เขาบ่ได้สงสัยเจ้าป้าแชทไว้คักเอาสมมุติว่าผู้นี้จับได้ว่ามันแชทกับผู้สาวมันสิบ่มันบ่บ่ตื้อบ่ลบมาดีแล้วบ่ต้องให้ฮู้ ปิดเป็นความลับเลย
แชทกับผู้สาวมันดบอยู่ดอก
มันยืมเงินอ้ายมันมึงใส่เลยบ่
อ่า
ค่าบ้านพักอะเลย
มึงยังติดกูสหพันธ์
มึงเออ เอาเสียวเสียวกูอยู่ข้างมึงเด้อ อยู่ข้างมึงอยู่ข้างมึง
เออยังติดกูสห
สันแลสันแลไปนำกันสันแล
พันธ์
เออ
แสดงกูสิแต่งขันหาอัน
อ้าย อ้ายนี่แหละ
คอคอยเป็นชีดมึง
เออมันต้องไปซิดเรื่องนี้มันขึ้นกับสันดานคน
มึงเป็นอาจารย์กูก็นับถืออะ
เออเอาเอา
พอบอกกันแล้วล่ะบ่
เออเอาเจ้าต่อวะนี่
เอามื้อไปสวรรค์หัน
มือไปสวรรค์
ไปอยู่ไส
เออก็อยู่บ้านพัก
มื้อมื้อมีมื้อหนึ่งติดต่อหาบ่ได้
ก็ไปไปสวรรค์ก็อยู่บ้านเพิ่ง
อยู่เพื่อนอะเออมือหนึ่งบอ
บ่มื้อหนึ่งมื้อสุดท้ายโลดมื้อสิ้มา
จะ โอ ไอ้มันพาไปไปวัด
บ่แม่นโทรหาก็บ่รับวางสายตัดสายใส่ว่านอนกับหลาน
โอ้โหยพามันเต้นไอ้ลืมไอ้ลืมพากันเต้น
เต้นจั่งใดว่านอนกับหลานย้านหลานตื่นหลานอยู่ไส
เออ
ร้านอยู่ใช่ ดูบอกว่าร้านตอนใด
บอกว่านอนตอนใดก็โทรใส่
อ่ะ
เอาสั่งกระแลมมาไว้ สั่งกระแลมสั่งกระแลมมึงก็แล้วนะ
นอนกับหลานเพิงย้านหลานตื่น
เออซันเดย์แม่นแหละมึงนอนอยู่นะฮะ
อยู่ไสเจ้าบ่พาไปเต้น
เอาก็อ้ายนี่เต้นอยู่นอกมันหานอนนี่มันบอกว่าเขาไปล่มกับน้องรัดนี่มันล่มกับคนอื่นมันบ่นี่
แหน่เว้าก็ยังบ่ บ่แม่น
นะ
ตายไปทางใดก็กู้วัดเนาะ
อืม
เข้าไปไหนว่าชีวิตยังไปยังไปล่มคนอื่นนี่
นี่นะทุกคนมาหอดคันนี้เฮากับสิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
<laughs> ยัง
เออเอายังก็ยังมัน อะไรนั่นนะ เกิดมากูบ่เคยตัดนะนี่ก็ขนาดซอยฉีดกูยังซอยบ่เป็น
เคยจะเสียบบ่
เออเคยจะเสียบ ซอยก็เคย
เอาแม่นเนาะ
ซอยทีที
ตัวยิกยิก
ฮ่า โน่ อือหือ
คือสิซอยแบบแห้งขนาดว่าจะเป็นไอเป็ดเลย
นี่เขาเขาเอิ้นว่าไอไอติมตัด
โอ้เขาว่าซาเคียวยัง
<laughs> อ้าว
อ้าวสิแตก การที่เราจะรับประทานเราต้องจับห่วงก่อนนะครับ เราต้อง
เออแบบแบบแบบผู้ดีอะบางเห็นอะไรแบบผู้ดีเขากิน
อันนั้นใส่ข้อเอาว่าเป็นใส่ใส่ข้อเอาบ่
<laughs>
จับ
แบบผู้ดีเขากินนะเบิ่ง
ตัวเป็นตัวเนาะ
ตูดไปตูดไปแล้วได้ไกลไปไกลไป ป่อนผู้ชายแหน่จะคำหนึ่ง เดี๋ยว
อิ่มแล้ว
ป่อนผู้ชายแหน่จะคำหนึ่ง
แบบซาลี่ไว้ตอนหนึ่ง
ผู้ดีแม่ยังกินตาเสียงตาโหล <laughs> เออ มือใหม่ต้องว่างนะได
ดังตรงเลยดิ
ตัวอย่างหนักเมิดเนี่ยพวกคุณกิน
<laughs> ถ้าเป็นผู้ดีได้กินอันนี้กูบ่เป็นหรอกกู <laughs> ทรมานเป็นผู้ดี
นั่นทุกคน
เป็นคนเชื่อดีกว่าใช่ไหม
มันคือเรื่องใช่ปะ
มันสิจัง
กง
ไปทางนี้นี่
โอเคพอโทรศัพท์หับบ่ได้ ปึก
ผู้ดี
ผู้สาวต่างขางกับเคินเลยเนาะ
จึงมีละโต๊ะ
บ่อยาก บ่อยากแนบแนบแล้วสิหัว
อืม
กูจุบเลยติมึงไง
อืม
เอาให้มันคือเป็นจังซี่
เออพยายามมันละ อืมผักว่ะ
เอากลับบอกเอากินกิน
อืม
กินของข้าวกิน
ใส่ใส่เนาะฟังเสียจ้ะเนาะผู้สาวนางเบิ่งอยู่บัดนี้
กินเมียโต๊ะเลย
ได้ดิ
เออจ้ะ
โอ้ใส่พริกตัวนี้ นี่มากินไหว ตัด
อืม
เลื่อยเอา
เรือตัดใหม่พอกูยังเข่าหัว
ก็ก็บ่ได้ออกจากหาดแน่นอนนี่เนาะ
โอ้ยแซงเลยมึงกะ
มันก็ครึ่งเธอกูนะ
พอดีเราหัว อร่อย แซ่บหลายเด้ มันอากาศร้อนอื้อหือพอดีอย่างเราเนี่ยก็อร่อยดี <laughs> กินก็อย่างเอออร่อยอร่อย ว่าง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  ลอง
ตรวจไปตรวจไปนะ ว่างเบืองกันดิ อืม
ยิ้มพี่ยิ้มพี่ยิ้ม
ใส่บะน้ำปลา ไม่ใช่ ใส่บะน้ำปลา
ซอส
น้ำมา
มันจะแรงเนาะ
ช็อกโกแลต
สุด
อิ่มเลยนะ
นะเบิ่งแค่หวานนี่
บอกกินช้อยหรือบ่กินช้อย
สาวเขิน เขาทาให้ปอดว่าจ้าเกี่ยวกันดิ ฮะ
หวานเบิ้งคำหนึ่ง
เพราะกูขอเขาเลยบอกอะไร
เขาจะไปเสียจะเตะบานหันเอ้า
กูจะพอบ้านมาบ้านลูก
ได้จะได้ได้คน
ตีแรงกายออกมา
อืมเต้กูเธอกู
หงวกหนางหวกล่าง ทำมาเศร้าซะ
เดี๋ยวได้เต้ออกมาเขาเขาโกนตัวเอง
หงวกหนางหวกล่างลืม
เมื่อระบอก สั่งเมื่อระบอก
นั่นเลยดิ
เมื่อนี่ฮะ กินไม่ใช่
จนได้ปลดเกือบเนาะกินกระแดมกันดิ
โอ้ยถือใจ
กูดีว่ะ เห็นมันเปื่อนมา กินมาใส่ไงคำเดียวเนี้ยนี่ กินนะ
ปอดเบื้องทางขาค่ะคำเดียวค่ะ
ขอซื้อแล้ววะ ไม่ใช่
เบิ้งสิปอนน้องเป็ด
อืม
เป็ดมันต้องคำยังไง
โอ้ปอดน้อง
ลมอยู่พอดี
อ่าแล้วว่า
ยำยำยำอืม
ปวดออกขึ้นสิว่าอย่างเงี้ยเนาะ
แฮ่
หยอก
สิได้คอ
หลายเงินแน่
ในนี้
อืม
เอาแหละท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราก็ สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็บ่มีหยังมากมาย
อืม อันนั้นพี่จ่าแล้ว
ถ้าน้องๆเพิ่นมากินกันแล้วเนาะมีน้อง
จะใส่นี้ค่ะแต่บ่
เออใส่ยังใส่
ค่าวันพักไง
กูยังเป็นหนี้เขาได้แต่เป็นหนี้มึงได้มึงจะหายแล้ว
มึงเป็นหนี้กูให้กูจ่าย เอาท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ทีมงานเนาะคือเก่าเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะบาย